เอาเลยครับผมนะก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมต้นกล้านะครับผมทุกคนวันนี้เราอยู่ในเกม Garena Free Fire และพี่ก้าจะมาเป็นหนูทดลองในการสุ่มของใหม่ให้น้องๆได้ดูกันว่าเฮ้ยมันจะหมดกี่เพชรและมันจะเกินหรือเปล่านั่นเองนะครับผมทุกคนเพราะบางคนบอกว่าเฮ้ยพี่ก้าผมชอบเวลาพี่ก้ารีวิวอะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็มีชุดที่ว่าพี่ก้ามีอยู่แล้วมีของพี่ก้ามีอยู่แล้วแต่พวกชุดเนี่ยพี่ก้าอาจจะยังไม่ได้รีวิวหรือว่าลงไปใส่เล่นแข่งหรือว่าแบบลุยแรงให้น้องๆได้ดูกันก็เลยวันนี้จะมาทำคลิปสุ่มให้น้องๆดูนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมทุกคนเป็นกำลังใจง่ายๆผมทุกคนครับวันนี้มีอะไรอัปเดตบ้างมันก็จะมีท่าเต้นเท้าไฟนะครับผมที่ว่าน้องๆเนี่ยได้เห็นไปแล้วที่พี่ก้าโชว์ไปหลายรอบแล้วผมทุกคนครับนั่นแหละครับผมซึ่งพี่ก้าจะมาสุ่มให้ทุกคนดูไอ้ท่าเต้นเนี้ยมันสามารถเต้นได้ทั้งทีมนะครับผมทุกคน แล้วก็เขามีกิจกรรมนะครับผมวันนั้นนี่เลยผมเป็นกิจกรรมฟรีผมนะแก๊ง4ปาร์ตี้สุดมันนั่นเองนะผมแต่ละวันเขาจะมีกิจกรรมให้น้องๆได้ทำกันวันที่4ก็จะมีพวกเนี่ยรวมแก๊ง4ปาร์ตี้สุดมันผมนะลุ้นรับพวกไอ้ skin ปืนถาวรอีกนะครับผมวันที่ 5 ก็จะมีให้น้องๆเนี่ยผมได้เก็บกันในส่วนพวกโทเค็นของมันนะครับผมซึ่งเราเก็บมาเนี่ยเอามาเล่นกิจกรรมในกิจกรรมมันนั่นเองนะผมมีลุ้นรับ skin รถอีกนะครับผมทุกคนมันเป็นคล้ายๆแบบเลื่อนขั้นเลยอันนี้น้องๆต้องเข้ามาดูกันนะครับผมวันที่ 8 ก็มีกิจกรรมอีกนะผมนะ skin บิ๊กฟุตนะครับผมวันที่ 9 ก็จะมีในส่วนของไอ skin ล่มวันที่ 12 วันเดียวเท่านั้นผมวันนั้นแค่น้องๆ login ก็รับในส่วนของกระเป๋าฟรีไปเลยนะครับผม 12 ก็จะมี skin กระทะนะผมแล้วก็ skin ปืนนะครับผมวันที่ 12 ถึง 17 ก็จะมีอีกนะผมนะในกิจกรรมตามเพื่อนกลับมาลุ้นเพชรถึง 19,999 เพชรนั่นเองอันนี้ห้ามพลาดเลยของฟรีนะครับผมทุกคนครับพลาดไม่ได้ต้องกลับมาเล่นกันแล้วครับผมเพื่อนๆโอเคเราเข้ามาดูกิจกรรมที่พี่ก้าบอกกันนี่เลยนะครับผมให้น้องเลือกของที่ไม่ต้องการก่อน2ชิ้นนั่นเองนะครับผมทุกคนเลือกเลยครับแล้วเราเริ่มทำการสุ่มได้เลยซึ่งมันมีร่มอยู่ที่ผมยังไม่มีเหมือนกันครับก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมาสุ่มดีกว่านะครับผมเพื่อนๆอ่ะเราเริ่มเลยเริ่มต้นที่9เพชรนั่นเองนะครับผมทุกคน มา บอกมีแล้วต้องการแค่ร่มต้องการแค่ร่มอย่างอื่นอ่ะแต่ก็เหมาหมดอยู่แล้วไงคือแบบรีวิวทุกคนดูว่าหมดกี่เพชรไง ตึบตับตึบตับตึบตับ โบะโอ้ล่มได้แล้วอันนี้อันที่เราต้องการนะนี่อันที่เราต้องการนะครับผม99เพชรต่อครับข้ามเลยครับ ข้ามเลยไม่ต้องลุ้นหรอกยังไงผมก็เหมาหมดอยู่แล้วนี่ เหมาหมดอยู่แล้วผมอ่ะ น่าชุดมาชุดมาชุดมา ปึ๊บต่อเลย ถ้าคงไม่ออกหรอกมั้ง ถ้าไม่ออกถ้าออกสุดท้ายเยอะผมดิ อะโตโต้ แหมมีสะดุดนิดนึงเหมือนให้ผมดีใจนะครับผมทุกคน นี่มาโอ้โหเป็นสีแดงโคตรเท่ผมทุกคนดูดิโคตรเท่เลยอะเนี่ยอันนี้เท่จริง โอเคมันอยู่ในระดับสีแดงผมเราได้มาแล้วนะครับผมทุกคนครับแต่พี่ก้ามีอยู่แล้วอย่างที่พี่ก้าบอกไปนั่นเองนะครับผมทุกคนกิจกรรมนี้นะครับผมน้องๆต้องเตรียมเพชรไว้สำหรับเหมาหมดตู้นะครับผม 2,352 เพชรนะครับผมก็ตีไว้ว่า 2,400 เพชรละกันนะครับผมทุกคนมีเพชรเหลือให้น้องๆใช้อีกนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวก้าพาทุกคนไปดูในส่วนของชุดนะครับผมทุกคนก็ในส่วนชุดของมันนะครับผมนะเสื้อเนี่ยสามารถซ่อนเกาะได้นะครับผมพี่ก้าก็ได้รีวิวบอกทุกคนไปแล้วนะผมซึ่งเซ็ตของมันเนี่ยจะประกอบไปทั้งหมด4ชิ้นนะครับเสื้อกางเกงรองเท้าแล้วก็ทรงผมนั่นเองนะครับผมโดยที่มันอื่นน้องๆต้องตกแต่งเอาเองให้มันชอบตามสไตล์เรานะครับผมนี่กับกระเป๋าใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับผมทุกคนเป็นไงแล้วก็จะมีในส่วนท่าเต้นที่ผมบอกไปแล้วนะครับผมเป็นระดับสีแดงเต้นได้ทั้งทีมนะครับผมทุกคนอันนี้ก็คือเป็นร่มชูชีพที่ว่าอยู่ในหน้ากิจกรรมนะครับผมเพื่อนๆครับที่ว่าเราได้มาอยู่ในระดับสีม่วงนะครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวก้าพาทุกคนไปลุยแรงกับชุดใหม่ในเกมมันดูว่ามันจะเท่หรือเปล่านะครับผมเพื่อนๆครับเอาละครับผมว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าล็อบบี้กันแล้วโอ้โหวันนี้ผมอยากเล่น snipe อะคุณดูผมขอเล่น snipe ได้ไหมอะ โอ้โหอะชุดของมันนะครับผมก็มันเหมือนชุดผู้หญิงถ้าน้องๆเคยดูคลิปพี่ก้ารีวิวไปนะผมด้านในของมันเนี่ยในตัวเนี่ยจะเป็นรอยสักแล้วก็จะมีแบบเอฟเฟกต์เรืองแสงสีฟ้าๆวิ่งอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะครับผมทุกคนแล้วก็ในส่วนของไอ้ด้านหน้าอกก็มีปีกซ้ายปีกขวานั่นเองนะครับผมเมื่อเต้นกับท่าเต้นของเราจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ฮะนี่มันมาในกิจกรรมเดียวกันนะผม 2,400 เพชรรับเลย2ชิ้นนี้พร้อมกับร่มชูชีพที่ว่าผมได้มาด้วยนะครับมันต้องเดือดเดือดมันต้องโดดวงฟ้าเอ้ยเดี๋ยวผมลืมเอานกมาเวนเข้าวงฟ้า ตายแน่ถ้าเข้าวงฟ้าผมตายแน่นอนเลยดูทรงแล้วเนี่ย โอ้โหลืมเอานกมา ต้องไปที่อื่นก่อนแล้วกันเอาตัวรอดต้นเกมก่อนเพราะถ้าลงวัดกับเขาเนี่ยไม่น่ารอดไม่มีนก เฮ้ยมีคนลงกับผมว่ะ ตายแน่เองอะมาลงอะไรตรงนี้ไอ้น้อง นั่นหาเรื่อง อยู่บนหัวผมด้วยประเด็นอะ ไอ้น้องลงมาเถอะ พี่ให้โอกาส พี่จะปล่อยเองไปถ้าเองลงมาดีๆ อ่ะพี่ให้โอกาสอ่ะโอเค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 ปล่อยก็ได้ปล่อยก็ได้ปล่อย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  อ่ะเล่นให้อ่ะจะไม่ทำร้ายเองแล้วกันโอเค ผมก็มีน้ำใจอยู่ผมก็มีน้ำใจอยู่ผมเห็นอยู่เขาไม่มีทางสู้เขาอาจจะมาคนเดียวเราไปทำเขามันก็เกินไปผมทุกคนน้ำใจอ่ะตรงแต้มอ่ะปล่อยเขาบ้าง ปล่อยเขาไปสงสารผมทุกคนรังแกเขาโตเขาไม่มีปืนสักหน่อยแต่ถ้าพี่ปล่อยเองไปแล้วแล้วเองมีปืนแล้วพี่ยิงนะพี่บอกไว้ก่อนนะ พี่ยิงจริงๆนะเว้ยอย่าพี่เจออีกนะหนีไปไกลๆซะ นี่คือ เตือนนะเนี่ย เอาจริงอ่ะ ผมก็ไม่ใช่คนดีอะไรหรอกแต่เมื่อกี้เก็บตาลาไม่ได้ <laughs> มันไม่ลงมาผมทุกคน มันไม่ลงมาคุณดูบอกจบกันกูสามมองมึงเป็นคนดีเมื่อกี้ <laughs> จะเล่นสไนเขาสงสัยน่าจะอดเล่นสไนอีกแล้วแหละวงฟ้าไม่ได้ไปผมทุกคนไม่เป็นไรเอะอุ๊ย เอา ไอ้เพื่อนมาช่วยเลยไม่เอาไม่ซ้ำ ตีเดียวกันเนี่ยเข้ามานอนยังไงอย่างเงี้ย ทำอะไรกันเนี่ยพวกคุณน่ะ ผมก็ตกใจไหมล่ะ ผมไม่ได้ฆ่าคุณนะ ผมไม่ได้ตั้งใจฆ่าพวกคุณนะคุณเข้ามาผมตกใจนะเนี่ย ผมพูดไปแล้วนะว่าผมตกใจเฉยๆนะ อันนี้ก็ไม่ผิดนะอุ๊ยมีมาอีกตัวนึงฮะ เอาอันนี้ผมก็ไม่ผิดนะผมตกใจนะเขาวางให้วอไง เฮ้ยอะไรของกูเนี่ย ฆ่าเขาตายหมดไป6 คนแล้วนะเอ้ยไม่ใช่ดิเขาคนดูมา6 คนแล้วนะ งั้นเองจะดูพี่เต้นปะล่ะท่าเต้นเนี่ยเขาเรียกว่าท่าเต้นสเต็ปเท้าไฟ ฟึบ ตึ๊ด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 เท้าไฟดูเท้าดูเท้าพี่ไอ้น้องเอ้ยจุ๊บเฉยพอเรื่องติงตองอย่างนั้นกู เฮ้ย สมองเป็นถึงมาสเตอร์แต่ทำตัวติงตองแบบนี้ก็ไม่เอา เฮ้ยด้านหน้ามีคนไอ้น้องตายนะหยอกมาอย่างนี้ อยากกระโดดอย่างนี้นั่นไงนั่นไง อีกตัวหนึ่ง อย่าวัดกับพี่ก้าอย่าวัดไปชุบเพื่อนไป ฮึบ เฮ้ยเอาเวลาไปชุบเพื่อนซะ อย่ามาโพ พี่ก้าเขาแม่งตึงไงบ้าทะลึ่งนี่ผมอุตส่าห์ว่าแบบไว้ชีวิตเขานะเมื่อกี้แม่ผมซัดไปแล้วอย่าเดินนี่เดี๋ยวก็ตายอีกหรอก เอาอีกเอาอีกหาเรื่องตายอย่างเงี้ย ผมว่าเขาเจตนานะเหมือนเขาวอนนะเหมือนเขาวอนนะวอนที่จะให้ผมฆ่านะอย่างเงี้ย เย้ยมันไส้เหลือเกินครับ เองจะเอาใช่ไหมฮะ เขาก็หนีหรือเปล่าเขาถอยแล้วแหละเขาไม่น่าจะบวกต่อหรอก ปล่อยเขาไปได้ปะ โอเคโอเคโอเคผมย่อให้อะ ผมย่อให้ โอเคโอเคอ้าว ตัวท้ายนี่เป็นใครอะ ตัวท้ายนี่เป็นใครอะอ๋อเป็นตี้มันเหรอเอ้า กด4 คนเหรอเนี่ยไม่ได้ คือสรุปคือจะเอาให้ถอยก็คือไม่ถอยจะยิง ไอ้ตัวนี้ก็น็อกอีก ได้ คุณได้สิทธิ์หัวแตกเดี๋ยวนี้ นั่น เจ็บสะดุ้งตกใจไม่รู้อารมณ์ไหนดี แค้นใจก็แค้นที่เพื่อนโดนฆ่า เองไงโชคดีที่มีก้อนหินอยู่แค่นั้นแหละ แหมผมล่อเขาว่าผมวิ่งแต่จริงยังหรอก เรียบร้อย ตายเมื่อกี้คอมกระตุกฮะ พี่จะให้เองได้ดูอกเอ้ยไม่ใช่ดิพี่จะให้เองมีโอกาสได้ดูท่าเต้นสเต็ปเท้าไฟพี่ ตึบตึบตึบจิ๊บจ้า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  นี่ท่าเต้นสเต็ปเท้าไฟพี่ไอ้น้องไปหาสุ่มซะโปรโมทจะนึกว่าเป็น GM นึกว่าเป็นเจ้าของเกม อุ๊ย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  นี่เองจะเอาอีกคนแล้วหรือ พวกเองนี่มันมีโอกาสรอดแต่ไม่รู้จักหาโอกาสนี้ไปหนีไปซะ สงสัยอยากเจ็บอยากเจ็บอยากตาย มีโอกาสแล้วแท้ๆแต่กลับมายิงเทพเจ้าอย่างต้นกล้าเขา ก็ตายไอทีเคล้มเก่งอ๋อไอตัวเมื่อกี้ที่ผมฆ่ามัน เฮ้ยด้านหน้าด้านหน้า ผู้ชายอย่างเองมันต้องโอ้ยโชคดี ถือว่าโชคดีที่ผมยิงช้าไปหน่อยต้อง ไม่น่ามัวแต่พูดอยู่เลย ปล่อยเขาไปก่อนโชคดีเมื่อกี้เพื่อนผมโทรศัพท์มาผมทุกคนครับ อุ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ ผมไม่ได้โปรนะ ผมไม่ได้ใช้โปรนะ ผมไม่ได้ใช้โปรนะทุกคนผมยืนยันความบริสุทธิ์ตัวเองก่อน เมื่อกี้สโคปมันไปลบเองอะ อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย อันแน่ นี่แน่เล่นระเบิดเหรอเล่นตามเหรอหัดมีความคิดเป็นของตัวเองบ้างสิโตขนาดนี้แล้ว กูคุยกับใครอีกแล้ววะ แม่ก็ต้องสงสัยแน่เลยวันนั่งคุยคนเดียว อุ้ยจุ๊บโตสองกระบอกหรือวะแน่จริงก็มาทีละกระบอกดิวะเฮ้ย อย่าโกง โอ้ยขาหักโอ้ยขาหัก เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นๆทีละสเต็ปดีน้อง นี่เองลืมคิดหรือเปล่าว่าบ้านมันมีช่องนะเพื่อน เอา เข้าไปเอาเข้าไป เอาเข้าไปก็ตายดิพีชอะไรเนี่ย เอาแต่อีกหนึ่ง เอาหมดแรงงานนี้ เอา เจ็บกันยับงานนี้ แป๊บนึงซ่อมก่อนพวกเองรอแป๊บนึงนะไอ้6ตัวที่เหลือ เดี๋ยวเองได้ไปสวรรค์กันแน่นอนนะเพื่อนไม่ต้องห่วง ฮึบ ไม่เป็นไรพี่ยังไม่ใช่ให้ เองไม่รู้จักต้นกล้าซะแล้วเขาจะไม่ให้พวกเองตายแบบง่ายๆหรอกไอ้น้องพวกเองต้องทรมานให้ถึงที่สุดก่อน แต่พี่จะรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวพี่ช่วยยิงตัวอื่นให้เพื่อนไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพี่ช่วยยิงตัวอื่นให้ เป็นไงนี่พี่ช่วยชีวิตพวกเองไว้นะ พี่ช่วยชีวิตพวกเองไว้นะอย่าหาทำกับพี่เขาไอ้น้องเองต้องตอบแทนพี่ ตัวข้างล่างสงสัยอยากเจ็บ อย่ายิงน้องเขาอย่ายิงน้องเขาอย่าไง นี่พี่ช่วยเองเองกลับปาระเบิดใส่พี่เหรอ ถามจริง โอ้โห ทำบุญนะทำบุญกับพวกเองนี่ไม่ขึ้นจริงๆเองเห็นข้างล่างไหม นี่เองยังปาระเบิดใส่พี่อีกเหรอ อ้าวไอ้นี่อ้าวไอ้นี่อ้าวไอ้นี่สงสัยอยากเจ็บ เฮ้ยเลือดพี่จะหมดแล้วนะ ยังหาเรื่องพี่กล้าเขาอีกเหรอฮะ พวกเองนี่มันนะจริงๆเลยนะ พวกนี้มันจริงๆเลยนะ ว่าไงว่าไง ว่าไงจ๊ะ อุ้ยค้าง อุ้ย มันค้างพอดี มันค้างมันกระโดดแล้วมันกระตุก ฉันไม่ได้แชมป์ได้ยังไงเนี่ย อดเลยการที่ เป็นแชมป์ของเราเมื่อกี้ผมทุกคนครับไม่เป็นไรนะครับผมนะครับโอเคพี่ก้าก็รีวิวชุดนะครับผมนะแล้วก็ท่าเต้นให้น้องได้ดูไปแล้วนะครับผมใครที่ว่าชอบก็สามารถเข้ามาสุ่มกันได้ในกิจกรรมนั่นเองนะครับผมทุกคนอย่าลืมกิจกรรมสายฟรีด้วยน้องสามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมทุกคนครับวันนี้พี่ก้าต้องขอตัวกราบลาทุกคนไปแล้วเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เฮฮาเฮฮากันเนาะผมทุกคน
Eyes of the eagle.